โอ้โห อิงฟ้าวราหะ ทำคนนับแสนใจหล่นวูบ เมื่อใส่ชุดนี้ถ่ายแบบ สวยเท่โดนใจสาวๆ ทั้งประเทศสำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เราจะเห็นว่าหลังจากที่เธอรับตำแหน่งก็มีผลงานต่างๆ ในวงการบันเทิงมากมายให้ติดตาม และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพสวยๆ ได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดเธอโพสต์ภาพในชุดสุดแซ่บ อวดหุ่นปังๆ ปั๊วๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า On show tonight Titanium X Engfa See you baby งานนี้ทำคนบันเทิงและแฟนคลับกดไลค์นับแสน คอมเมนต์ชมจำนวนมาก และหลุดโฟกัสแทททูเท่ๆ ที่ต้นขาอีกด้วยจ้า